สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างเหินกันไปนานครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเคครับ วันนี้พี่ก็จะมาเปิดประเด็นนะครับ ที่เป็นแบบว่าโหหัวเสียเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราพลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเลยกิจกรรมนะครับผมอันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วเดี๋ยวก็ ปกตินะครับราคาโมโคอยากได้ก็มา สุ่มๆเอานะครับผมและก็นี่เลยเล็งแม่นครับแต่ค่อยไปครับ เรามารับสกายเลอร์ดีกว่าเป็น ไอเทมจากสกายเลอร์นะครับผมก็จะเป็นตัวละครนี้แล้วก็เป็นหมวกไม่ใช่หมวกสีขออภัยก็เป็นพวกร่มชูชีพแล้วก็เสื้อสกายเลอร์นะครับซูเปอร์สตาร์ ก็รีวิวตัวละครไปแล้วนะครับ ความสามารถก็อะไรประมาณนี้ แต่ที่จะมาพูดวันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับผม คือเหมือนว่าเราต้องเล่น ID ใหม่กันเลยอะคือแบบว่าถ้าเกิดเราพลาดนะครับผมแต่ ก่อนจะไปดูครับนี่เราแวะมานี่ก่อนครับ เตรียมเพชรให้พร้อมครับทำไมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างครับพี่ไปเล่น ROV นะครับผมและเราก็ต้องเตรียมเพชรนะครับ27นี้ครับ Attack on Titan นะครับผ่าพิภพไททันกำลังจะเข้ามานะครับ ใครอยากได้มีกษัตริย์ใครอยากได้รีไวนะครับ เตรียมตัวนะครับผม โอเคนี่แหละคือกิจกรรมที่เป็นประเด็นนะครับผมเล็งเม่นแท่นไร้พ่ายนะครับผมโอเค อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาดราม่านะครับ ก็คือเรามาเล่าสู่กันฟังครับผมเผื่อภายภาคหน้ามันมีเกิดอาการแบบนี้คือแบบเกิดเคสแบบนี้ขึ้นอีกเราจะได้ป้องกันตัวเองได้นะครับ คือดีใจและรอรับ ID ใหม่พี่อ่ะคือพี่แบบความรู้สึกแบบโอ้โหแม่ง เกินไปวะคือแบบทำโหดไม่รุ่มอร่วยเลยเนาะคือแบบว่าแบบเราพลาดอ่ะคือรู้เท่าไม่ถึงการหรือความโลภของเราก็ไม่รู้นะครับผมคือเราพลาดอะเกมมันบั๊กนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ลองมาเล่นดู แต่ ก่อนจะเล่นเราต้องพี่ขอเตือนก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผม โอเค สำหรับคนที่เล่นไปนะครับ ตัว EVO นะครับ มันจะเข้ามาที่จริงมันต้องได้แค่4ใบ5ใบครับ แต่คือเกมมันแบบบั๊กบั๊กบั๊กนะครับผมย้ำๆเลย คือบั๊กแล้วมันตัว EVO เนี่ยคือมันเขาให้เกินมาคือระบบเกมมันบั๊กนะครับผมคือให้มาดูดินี่บางคนก็ดีใจนะครับผมแต่จริงๆอ่ะอย่าไปใช้นะครับ ใช้อันตรายเลยนะครับ แบบนี้เลยพี่เห็นกันแบบในกลุ่มใน TikTok นี่โหร้องไห้ระงมเลยครับโหต้องเติมเงินเป็นแสนเพื่อจะปลดล็อก ID ตัวเองนะครับ ดูอย่างคนนี้นะครับ 8,248 ตัว EVO นะครับผมก็คิดดูเอาละกัน ถ้าใช้เงินซื้อเท่าไหร่ คือตัว EVO นี่เท่าไหร่60 เพชรปะหรือเท่าไหร่ นี่เห็นไหมคือสวัสดีค่ะ เราได้ตรวจสอบความ refund นะครับปุ๊บหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน203,000ครับ203,000เพชรแต่คิดดูเอาเราต้องเติมเงินเข้าไปอ่ะโหแล้วคือจะปลดล็อก ID เราเติมมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ มันน่ากลัวนะครับผมถ้าเกิดเราโดน refund นี่คือว่ามันเป็นการผิดพลาดของ ระบบเกมนะครับ เราก็อย่าคือเกมมันบั๊กก็คืออย่าไปโลภนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับ คือแบบว่า คือพี่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบ โหนี่300,000นะคิดดูกดไปขนาดนี้คือเราโลภ คือไม่ได้ตั้งใจก็จริงครับแต่คือเกมเขาไม่ยอมนะครับคือมันก็เสียรายได้ของเขานะครับผมเราก็ต้อง คือถ้าเกิดมันบั๊กความหมายของมันวิธีแก้คือว่าสมมติเรามันก็ให้เกินเราอย่าไปใช้นะครับถ้าเราใช้ปุ๊บเราจะโดนแบบนี้เลย นี่190,000ก็ เอาจริง 5,000 เพชรก็เจ็บแล้ว <laughs> สะอื้นกันเลยแบบโอ้โหบางคนแบบเครียดอะเครียดอะเอาดิคือต้องไปหาเงินมาเติมเพื่อ ปลดล็อกแล้วก็เล่นไอดีใหม่โอ้โหมันเกินอะแบบมันน่ากลัวนะครับผมก็อย่าพลาดนะครับผมมันจะขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นมาติดลบ 1,900 อันนี้ 1,900 ไม่เท่าไหร่ก็คือเรานิดหน่อยเนาะไม่ได้โลภมากก็นี้ก็น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับผมว่าบางคนนี่แบบว่า โคตรน่ากลัว ทำไปได้ไง300,000นะ <laughs> ดูดิ 300,000 เพชรอะเอาดิ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน300,000 334,000โอ้โหนี่แบบต้องเติม เท่าไหร่อ่ะ กว่าจะได้ โอ้โหน่าสงสารเขานะครับผมคือเขาอาจไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมพี่ก็ไม่รู้นะแต่คือระวังโอเคก็ฝากไว้ด้วยครับกับอันนี้นะครับผมเพราะว่าวิธีแก้คือต้องเติมเพชรเข้าไปแก้ครับแต่ถ้าเกิดเราได้ตั๋วมาแล้วเราไม่ใช้ก็ไม่มีปัญหาครับระบบเกมก็จะดึงคืนก็สามารถเล่นได้กับกิจกรรมนี้เลยก็คือว่ามัน เล่นได้แต่เกิดเขาให้ตั๋วเกินมาเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับถ้าเกิดเราใช้ตั๋วปุ๊บ มันก็จะหัก จำนวนเพชรเราเลยนะครับผมเพชรเราก็เลยติดลบเนาะก็อย่า ไปใช้นะครับถ้าเกิดเขาให้เกินมาเราก็ต้องกดเติมที่ 1,700 1,700 ได้เท่ากี่เพชรวะนะเมื่อกี้นะ <laughs> โอเคแล้วก็ไม่สามารถเล่นนะถ้าเกิดโดนแบนแล้วนะก็คือเราไม่สามารถเล่นโหมดอะไรแบบนี้ได้แรงลึงหรือจัดอันดับ 4v4 อะไรไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมระวังไว้ด้วยนะครับกับ ไอเทมที่มันบั๊กอะไรประมาณนี้นะครับเกิดเราอยากอยู่กับเกมนี้นานๆครับก็อย่าลืมนะครับ ระวังครับอย่าโลภมากนะครับผมพี่ก็เอาใจ สู้ๆนะครับแบบขอให้สู้ๆอย่าไปเครียดนะครับผมเผื่อ แบบ มันพูดไม่ถูกอะถ้าเกิดเราเป็นตัวเราเนาะเข้าใจไหมคือช่วงนี้พี่ไม่ว่างพี่ไม่เล่นกิจกรรมเพราะพี่ไปเล่น ROV เข้าใจไหมพี่ก็รอดตัวไปพี่อาจจะเป็นก็ได้แต่คือมันไม่เป็นพี่ก็โชคดีไปไงครับก็ สู้ๆนะครับผมทำใจดีๆไว้ค่อยๆเก็บเงินหรือสมัคร ID ใหม่ก็ได้โอเควันนี้ก็มาแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปเล่น 4v4 กันดีกว่าครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำเหมือนเดิมครับช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างเนาะโอเคมีคนอยู่นู้นฟืบง้างระเบิดไปฟืบปิ้ว ตึมเอ้าโอ้โหมันจังหวะเขายิงพอดีนะ ขอได้สักตัวนึงเถอะไม่ได้สักตัวเลย <laughs> โอ้มันวิ่งไล่ยิงกันไม่หล่อเลยให้พี่ได้สักตัวหนึ่งได้ไหมขอตัวหนึ่งก็ดี ขอซ้ำศพก็ได้ นี่ ก็คือไม่น่าจะได้นะครับผม นี่ดาวอ๋อดาวอ๋อดาวต้องซ้ำนะครับผม ก็ยังติดใจกับบัตร EVO อยู่นะพี่คือแบบโอ้โห 300,000 เพชรอะคิดดูเติมเท่าไหร่นะ ก็สู้ๆครับสมัคร ID ใหม่ก็ได้หรือจะยอมเสียเงินเพื่อ เอาคืนมาก็ได้ครับผมหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมโอเคฟังเขาพูดอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผมโอเคตอนนี้เราจะเล่นทางด้านของระเบิด2ลูกนะครับผมแล้วก็ไอวอล
จริงพี่บุกดิ
เกาะ1แล้วก็ปืน กล็อกนะครับผม โอ้นี่คุยอะไรกันมันเลยโอเค รอบนี้พี่ต้องได้ประมาณสัก 3-4 ตัวแหละ นอนอ๋อปลายบอสกัดด้วยโหแสดงว่าเขาแบบว่าพวกกล้ามทองนี่เขาจะต้องเด่นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะเหมือนจะเจ้าชายนะครับ อยู่บ้านหลังนี้มีไหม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 อ๋อนั่นไงนะเจอแล้วเป้าหมายโอเคมีน้อยนิดนึงนะครับผม โอ้โหมีบนไหนบอกไม่มีบนแท่นไง <laughs> ไหนบอกบนแท่นไม่มีไงโอเคพันเลือดแป๊บซูมซูมให้นอนเห็นไหม คนโน โอเค บุ๊บ ไป เอาเฮ้ยอ๋อมีคนซ้ำตรงนั้นนะปึ๊บดึงสลักปล่อยเอาไอ้นี่ผมมาตกใจ <laughs> โอเคไอ้นี่ยังไงก็ดาวปุ๊บเอาไม่ดาวว่ะ แย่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 อย่างนี้ต้องซ้ำด้วยกล็อกนี่เรียบร้อยไปซ้ำอีกที เรียบร้อยอัดตัวโน้นหนึ่งครับผมเล่นขำๆนะครับผมเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วโอเค ไหนวะ โอเคนะแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วคือแบบว่าเอาความรู้สึกพี่นะคือแบบว่าไอ้300,000 เพชรอะ <laughs> โคตรเกินอ่ะเจอกันแล้วอ่ะ1-1ดีกว่านี่ยัดตัวอัดตัวโน้นหนึ่งอัดตัวโน้นหนึ่งโอ้กูเกือบแตกกูเกือบแดก ลูกพี่ช่วยผมด้วยมันอยู่นี่โอ้มันมาซ้ำมันจะมาซ้ำด้วย มายาลาบมายาลาบมายาลาบมาตีโนลอยโนวันเรียบร้อย2คิวครับผมก็ขำๆเล่นคือช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเอาไอ้ Free Fire พี่เล่นเอาวีไปลง rank ก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวจะทำคลิป ROV มั่งดีกว่าเนาะก็ขออภัยจริงๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
จริงพี่มันตึงจริงๆนะ
sub ขอปืนไว้ ขอปืนไว้ขอปืนไว้ เอาไปเอาไปเอาฟาร์มัสไป เอาฟาร์มัสไป
เพื่อขอบ
ขอมาก็ให้ไปเลยมา คุยอะไรกันงัวเนียนัวเนียมีสาวเลยนะครับพวกกล้ามทองนะดูนะ เดอะแกรงนะครับผมโอเค รอบนี้เราจะต้องเอาคิวให้มากกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าคนเนี้ยจี๊ดนะคนที่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ยมันจี๊ดอยู่นะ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  เดี๋ยวให้มันเจอก่อนโอเค ดูอ๋อโคโน่กับโคโน่ ปลายบอกกันดีเก่งจริงนั่นแหละปึ๊บยังใช้สูตรเราปึ๊บกดง้างระเบิดปึ๊บปล่อยไปเลย ตับ เลยไง แม่นไหมเฮ้ยแต่ระเบิดกระต่ายดีนะก็ระเบิดกระต่ายเอาเฮ้ยเพื่อนดาวอ๋อไอตัวช่ำชองกูดาวไปแล้ว อีกสักตัวสิ รู้สึกว่าคนนี้หลบระเบิดเก่งจังวะ ไม่ โอ้มีตัว นี่หนึ่งดอกหนึ่งดอกนะครับซ้ำโน้หนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ชิวๆไปนะครับผมว่าตอนนี้ก็เป็นโหมดทะเลทรายชิวๆสำหรับคนที่รอ Attack on Titan นะครับผมเดี๋ยวยิงข้างล่างแป๊บนึงนะปล่อยเขายิงไปพี่จะเล่าไปให้ฟังเพราะพี่ก็เล่นชิวๆไปคือ Attack on Titan นะครับผมก็เกียมเพชรไว้หน่อยครับเพราะไอเทมมันแรนะครับผมโอ้สำหรับคนที่ชอบชุดรีไวนะ ก็เท่เลย โคตรเท่เลยพี่เตี้ยของเรานี่ชนะไปแล้ว ก็ ชุดรีไวนี่สวยนะแล้วก็ชุดไททันเกาะไรเนอร์เนี่ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวพี่จะทำการเติมเพชรรอเลยนะก็คือสำหรับคนที่อยากดูนะครับพี่จะสุ่มอีกอะไรมีอะไรแปลกๆพี่ก็สุ่มให้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเคโอ้มีปืนทิ้งเกลื่อนเลยดูพวกนี้ มันร้ายว่ะไอตัวกล้ามทองอ่ะพวกกล้ามทองเนี่ยพอดีผมไม่มีชุดกล้ามทองเลยน้องๆดูดิอ๋อสไนโคสับยิงสับยิงพี่ก็เล่นแบบ ไก่ไก่กากาไปนะครับพี่ก็เล่นไม่เก่งอะไรมากมายนะครับผมโอ้มีตัวหนึ่งนะเหมือนว่าจะดวลระเบิดนะครับผมนี่แกจะปาระเบิดเก่งกับฉันเหรอโคโนมาฟึบนี่เป็นไงมันโดนนะครับถ้าเกิดเรา mark ปุ๊บผมว่าไอ้กล้ามทองต้องยิงนั่นไงกูว่าแล้วไอ้พวกกล้ามทอง ไอ้ตัวนี้มันอะไรวะดูดิดูดิโคตรเร็วแล้วไม่วิ่งแบบลาดลาดลาดตลอดเลยนะอ๋อโดนเปิดเรียบร้อยเขาน่าจะสู้ได้นะโหกระตุกเลยนะ โอเคเหลือตัวเดียว แม่ <coughs> อย่าเฮาได้มาอย่าเฮาได้มาลูกพี่ลูกพี่โอ้โหลาดผมหมดเลยลูกพี่อะครับผมรู้ถ้าเกิดขึ้นสัญลักษณ์แดงตรงไหนผมจัดเลยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ได้ยินเสียงสไนได้ยินเสียงสไน อุดรูไปก่อนโอเคเรารู้แล้วเขายงบนนะเหมือนไม่กล้าดันนะเดี๋ยวโชว์ไม่1 2 3 4ประมาณครึ่งหนึ่งปล่อยปุ๊บระเบิด ตั้ม การคำนวณของผมไม่เคยพลาดนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสำหรับน้องๆนะครับผมที่ติดตามพี่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจริงเดี๋ยวพี่จะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วครับผมก็ มีปัญหาเล็กน้อยมีธุระเล็กน้อยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยได้ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูซิ บึ้ม Damage กู1,500กูไม่ได้ยิงใครกู last shot ตลอดเลยหรือเขาได้2มาได้7ตัวเราได้5ตัวพวกกล้ามทองอ่ะโอ้ ก็ประมาณนี้เลยโอเคนะครับวันนี้ก็มาแค่นี้หลักนะครับผมเดี๋ยวเตรียมเพชรไว้นะครับ Attack on Titan นะครับกำลังจะมาแล้วก็สำหรับคนที่โดน refund เพชรไปนะครับก็สู้ๆนะครับทำใจเย็นก่อนค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาแจ้งปัญหากับการีน่าดูนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เจอกันคลิปต่อ